สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ จะมาเล่นเกมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย มีด้วยเหรอ ไหน เอาสปอร์ตเลยครับ
เรียนสปอร์ตไหม
ยังไม่ได้ขึ้น
อ้าว ใช่เหรอ
<laughs>
ไม่ทำได้
อยากได้สปอร์ตว่ะ
นี่ดิ
ไป อย่างซิ่งอ่ะ <laughs> อ๋อ ขับเป็นไหม เยโต้มีประตูด้วยว่ะ มีเสียงโอ้โห
ก็ไม่อยาก
ยังไม่เข้า นี่มาแล้ว ไหนวะ ไหน
เนี่ย
โอ้โห
มันจี
น่ารักมากเลย น่ารักมากเลย ไหน ฟอสซิล
อ้าว
ไหนวะ ที่คุณอยู่ไหนวะ อีเตอร์
แต่นะ
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะ นู่นเจอแล้ว อุ้ย ยังไม่ได้เลย
ทำอะไรทำว่า
เออแค่ขอนั้น
ทั้งหมด
เออ เออ เราขอเหล็กนะ เราขอเหล็กนะ ได้กระดูกโครงกระดูกห่าง วิลอซีแรปเปอร์คืออะไรวะ5 บาท นู่น หมดเล็ก ใช่ปะ อุ้ยอีเต้ได้ว่ะ เล็กอาจจะมีของล้ำค่าก็ได้วะ อุ้ยอุ้ย แพง10 บาทเอง <laughs> เอาก้อนเล็กก่อน ลองขุด อุ้ยได้หิน ไหน อุ้ยแบ่งบ้าง เรา
แบงค์
อุ้ยมันจะแย่งไหมเนี่ย
ดูเรื่อง
ได้5 บาท
ไม่อะไรก่อน
ก้อนใหญ่ เราขอเหล็ก
แล้วไม่เจอคอนกันนี่วะ
เรามีขอเหล็กคืออะไร
คอนเทน
<laughs> พี่โตแล้วนะ
อะไร
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยได้5 บาท
5 บาทเอง
อุ้ย500
แต่5 บาทอะไรได้อะไร จะได้ไม่มี
ตกสุดๆเพราะไข่แอบออกไข่ตอนรุ่งเช้า
อ่ะ
ว้าย
ว่า
ไข่สดใหม่ด้วย
ไข่อะไรวะ
ไดโนเสาร์กอซิลล่า
ไม่
<laughs> ไม่
ฮ่าฮ่า
ใช่ป่าวะ
ได้เหรอ
อุ้ยอุ้ย สาย ได้หิน
เฮ้ยแค่อะไรวะเนี่ย มีเกียร์เข้าไปอ่ะ
อุ้ยเจอไข่
อะไรอ่ะ
เก็บเป้า
ไข่อะไรอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้
ไหนวะ
นี
ไป่ไป
อยู่ใกล้ๆเธอเนี่ย ไม่ใช่ ไข่ไดโนเสาร์
อ่ะ
นี่ เก็บสิ เราเก็บแล้ว ไข่
ไข่ ไข่โดดไม่ไก่ไก่
อ้าวเหรอ
เอ้ย
<laughs> นึกว่าไข่ไดโนเสาร์
เด็กเด็ก
เราหาที่ไหน ไม่มีแล้วอ่ะ
จับ
อยู่ไหนอ่ะ ตามไปดีกว่า ตาม นี่ไง ไปไหน
ไปห้าไอ้ เข้ามา
อ๋อ จะขายละ เอาเราไม่เห็นมีเลย
ไม่
ไอ้พวกออนแอร์ไว้แล้วดีกว่าเนาะ
ต้องเรา เดินทาง
วู้
วะ
อีเดอร์ไหนอีเดอร์
น้อย
หาอีเดอร์อยู่เนี่ย หาอีเดอร์อยู่
หลังเรา
สองสามตัว
ไป
<laughs>
ไป
โอ้ย แย่ง
มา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 
เปิดสิ
มาเด้
ยังไม่ถึงครึ่งเอาไป
เร็ว ไม่ทำ
อยากมีอ่ะ อยากมีอ่ะ
เนี่ยแค่ในช่อง
น่าจะมาไข่ไก่ปะ
เฮ้ย
ไม่ นอนเร็วเสาร์จะไหนกันอ่ะ อุ้ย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 วันใหญ่แล้ว ที่เพื่อนมันขุดอยู่อ่ะ
โอ้
ข้างหลัง
มาเล็ก
เราเลยมาแล้ว ตั้งนานแล้วด้วย
ได้
เราเหรอ โอ้
โอ้ย
มันที่วนอ่ะ
ไอ้ ไม่มีรถอ่ะ
มี ที่ไม่หยุดดูไม่ใช่ตรงนี้ บ้า
อยู่ได้นะเฮ้ย ต้องไก่แหละ
นู่นนี่นู่น
ไม่ขี่รถไปอ่ะ
ตรงนี้ขี่รถไป นี่ ซิ่งด้วยเป็นไงล่ะ
โอ้รถแม่งโคตรแรงนะ
เป็นไงล่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
เอาเหรอ
บอกแล้วบอกห้ามแตะนะแต่
คืออะไร
เดี๋ยว
ไม่
อ่า ตายแล้ว
ไม่ซื้อ
ตก
กบ
ไปยังไงอ่ะ
เฮ้ยอยากเล่นสไลเดอร์ไปปะ อยากเล่นอ่ะ
เฮ้ยตกปลาตกปลา
อุ้ยน้องกบน่ารักจังเลย ตกปลาเหรอ เอาเบ็ดไหนอ่ะ ที่เบ็ดอะไรอ่ะ โอ้ยเรามีเบ็ดโลมากับเบ็ดอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เบ็ดสีเขียวนี่แรงไหม นี่เบ็ดเราเอาเบ็ดฟ้ามามันมีเบ็ดเยอะแต่ละ
โอ้โหปลา ดี
โอ้ย
มาแล้ว แล้ว
ตกไม่ได้
เก้า
ตกได้แล้ว แล้วก็
ได้
อุ้ยปลาไม่ขึ้น ปลายังไม่มาเลยสักตัวนึง
อ้าวไม่ได้
โอ้ย
ตังค์
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตังค์ก็เลย
ไปดิพี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไปตกตัวนี้ก่อน
มา
หกครบเร็ว
ต้องรออีกนะของเขาเนี่ย
เร็วเร็ว
ตังค์เขาจะเรียนแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวตามไป
แต่
ปลาหมึกจีนขายได้ 18 บาท
นี่คืออะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรเนี่ย
คืออะไรอ่ะ อุ้ยไปซื้อปลาอยากได้ปลา
อะไรแบบ มองมา50เพชร
เราจะกลับบ้านแล้วนะ ไปปะ กลับบ้าน
ไม่อะไร
อันนี้คืออุ้ยเบบี้ดี อุ้ยเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ย
โอ้โห
ยังไงไม่ได้ออก
โคตรแพง
ไม่ได้ตัวเลยอ่ะแมวเศร้า
โอ้ยโคตรแพง
นี่ว่ะ นี่ไม่หมูป่า
อะไรนะ
หมูป่า
หมูป่า
ได้
หรือว่าเลยหมูป่า
อ่าอันนี้
เท่าไหร่อ่ะ
20เพชรเนี่ย นี่ไข่โพนี่
ฮะ
ไข่โพนี่
โพนี่ก็มา
มา
นี่คือใครแหละกระต่ายปะ อันนี้คือตัวอะไรวะอุ้งอุ้งใช่ปะวะ
ไข่แมน แมววะ
แมว
เฮ้ยแมวมันอ่ะ
หมา อุ้ยอยากได้อ่ะ พี่ไอหมาตัวใหญ่ๆนี่พี่ซื้อมาเท่าไหร่วะ โอ้โห
แม่เลี้ยงตัวอะไรนี่หมด
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ เนี่ยน่าเกลียดมากเลย
ไหนวะ
เนี่ย
โอ้โห
ใช่ปะ
โอ้โห
ตัวอะไรวะ
ไข่
อุ้ยน่าเกลียดว่ะ
ชาร์จ นี่อะไรวะ แม่อะ
อันเนี้ย
อะไรไม่รู้ ร้านอะไรน่าเหลือ
อุ้ย อยากเลี้ยงอ่ะ แต่ไม่อยากซื้อ
เรียกเลย
<laughs> แพง
ไป
แพงที่ผายเลย
ไม่มีร้านอะไรน่าไปบ้างวะ
เออร้านอะไรอ่ะ
ชอบ
ไปเด็
ร้านอะไรดีอะ
ร้านแล้ว
เซเว่นมีอะไร
เออไปเซเว่นดีกว่า
ไม่
ที่ไหนอ่ะ อ๋อเซเว่น
เซเว่น
เซเว่นไม่ต้องสีขาวไม่ใช่เหรอวะ เซเว่นสีดำรั่วเลย
เซเว่นยังไม่มีคนเลยอ่ะ
เอ้ามันก็ยังไม่เข้ากันนะมันรอเข้าตอนคืน
ใช่
มีอะไรขายบ้าง
มา8 บาท
เฮ้ยข้าวปั้นของโปรด
นมเปรี้ยว 8 บาท
ของโปรด
แต่หมด9,000
เรามีอยู่แค่4,000อู้หูเนี่ยพอเรามาเธอก็ทิ้งเรา อุ้ยข้าวน่ากินว่ะ ไม่ซื้อหรอกเปลืองตังค์
อ้าว
ไม่ซื้อหรอก <laughs> บายบายฮะ
ใจห้า ห้า ใจห้า
ไปดิไป รอด้วยขึ้นรถ เราจะไปรถเมล์
ก็ไปห้า
ขับรถไปเองดีกว่า อุ้ยดูเร็ว
นี่ยังไงวะ
รอนานมาก
วางยังไงวะ
ตื้อดึง
ก็ไปอยู่ใช่ไหมห้าเนี่ย
ตื้อ โหกากมากเลย
มายังมายังมายัง
รอแป๊บ มาเร็ว มาเร็ว อ๋อสีไหนไป สีนี้
ไม่ไป
ที่ไหนอ่ะ
ไปได้ยังไง
ตึกหล่น ไหนอ่ะ
เฮ้ยฝั่งไปไหน
ไหนอ่ะ
โอ้
ไหน ไหน
ไม่ ไปถึงแล้ว
อยู่ไหน
เนี่ยข้างไม่ใช่ใครอ่ะ
ไหน
เฮ้ย
นี่เหรอ
แล้ว
อ๋อ ลงสิอยู่
เลย
เนี่ยพอหมาดูกันหนี ทุกรอบ ไปปะ
ไปแล้ว
<laughs> ที่ขับรถสีอะไร ตรงกลางคือตรงไหนวะ ฮะ อ๋อไปตรงไหนวะ อยากได้ไดโนเสาร์อ่ะ ดูทำอะไรอ่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย